ภูมิ ขึ้นชื่อว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นไม่มีใคร ที่จะเกิดมาแล้วที่ว่ามีสุขเนี่ยหายังไม่เจอ มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นบัณฑิตท่านกล่าวไว้อย่างนี้ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป นอกจากทุกข์หาอะไรเกิดไม่ได้ นอกจากทุกข์หาอะไรดับไม่ได้ ความทุกข์ทั้งนั้น บัณฑิตท่านเห็นโทษ ในการเกิดของขันธ์ ถ้าผู้ใดจะ มีการเกิดอยู่จะเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาแล้วมันยังหนีทุกข์ไม่ได้ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายตายแล้วถ้ายังมีกิเลสเป็นเชื้อมันก็เกิดอีก ถามว่าจะหนีไปที่ไหนพ้นกันทีอาพ้นทุกทีพ้นชาตินี้จริงละสิ แต่ชาติหน้า